กราบนมัสการพระภิกษุสงฆ์และ สามเณรทุกรูปองค์ สวัสดีอาจารย์ประจำวิชาและเพื่อนๆนิสิตที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้กระผม ตัวแทนของกลุ่มสองจะมา present เรื่องไตรภูมิพระร่วงกับแนวความคิดทางการเมือง หากแต่จะกล่าวถึงวรรณคดีไทยของในสมัยสุโขทัยแล้ว พวกเราก็ต้องนึกถึงศิลาจารึกหลักที่หนึ่งหรือศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ที่จารึกที่วัดป่ามะม่วง สุภาษิตพระร่วง ไตรภูมิพระร่วง หรือไตรภูมิตกถา อันเป็นพระราชนิพนธ์ของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง หรือพระยาลิไทย พระมหากษัตริย์องค์ที่หก ในราชวงศ์แห่งพระร่วง อาณาจักรสุโขทัย ซึ่งเป็นวรรณคดีเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากในทางพระพุทธศาสนา และยังเป็นต้นเค้าของวรรณคดีไทยในเรื่องอื่นๆ ในยุคสมัย ที่มักจะนำเนื้อหาของไตรภูมิพระร่วงมากล่าวถึง เนื้อหาของไตรภูมิพระร่วงนั้นจะมีการกล่าวถึงภพภูมิต่างๆ ความเชื่อเรื่องนรกกับสวรรค์ การแสวงหาผลบุญของเทวดา มีกุศโลบายที่มุ่งเน้นสอนให้การทำความดีละเว้นการทำความชั่ว การเวียนว่ายของ เวียนว่ายตายเกิด นอกจากนี้ยังแฝงไปด้วยความคิดทางการเมืองไทยในสมัยสุโขทัย และอิทธิพลของพระพุทธศาสนาที่มีต่อการเมืองไทย พระพุทธศาสนานั้นเป็นเครื่องมือในการสร้างอำนาจความชอบธรรมของผู้ปกครองด้วย สาระสำคัญที่สำคัญ ในไตรภูมิพระร่วงนั้น ได้มีความสอดคล้องกับการดำเนินชีวิตของประชาชนของในสมัยสุโขทัย ทั้งในเรื่องเศรษฐกิจ สังคม และการเมืองการปกครอง เนื้อหาไตรภูมิพระร่วงนั้น ได้รวบรวมมาจากพระไตรปิฎกและอรรถกถาอื่นๆ เริ่มต้นด้วยคาถานมัสการ ทำเป็นแบบภาษาบาลีมานะครับ จะกล่าวถึงสามภพภูมิคือกามภูมิ คือโลกของผู้ที่ยังติดอยู่ในกิเลส ได้แก่แบ่งเป็นสิบแบ่งเป็นสองฝ่ายนะครับ มีสิบเอ็ดแห่ง หนึ่ง สุคติภูมิ มีเจ็ดอย่างมีเจ็ดภพนะครับ คือเป็นภูมิของปกติ คือมีภูมิของโลกมนุษย์ เห็นไหมครับ ตอนนี้โลกมนุษย์เรา หรือมนุษยภูมินั่นเอง ต่อมาก็เป็นสกามาพจรภูมิ ก็คือสวรรค์ทั้งหกชั้น นะครับ และส่วนอบายภูมิสี่ก็คือเป็นภูมิของความเสื่อม นี่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ อยู่ข้างล่างของโลกมนุษย์ ก็มีอสุรภูมิ เปรตภูมิเป็นต้นนะครับ ส่วนต่อมาก็เป็นรูปภูมิ รูปภูมินี่คือดินแดนของพรหม มีรูป มีอยู่สิบหกชั้น เกิดจากการบำเพ็ญเพียรสมาธิ นะครับ อ่า ต่อมาก็จะมีอรูปภูมิ คือพรหมไม่มีรูปนะครับ มีแต่จิตวิญญาณ มีสี่ชั้น ครับ ลักษณะของคำประพันธ์ของไตรภูมิพระร่วงนะครับ ประพันธ์เป็นร้อยแก้ว ประเภทความเรียง เป็นแนวสำนวนพรรณนาโวหาร จุดมุ่งหมายของการแต่งไตรภูมิพระร่วง มีอยู่สอง สาเหตุนะครับ หนึ่ง เพื่อเทศนาโปรดพระมารดา เป็นการเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีนะครับ สอง เพื่อเป็นการสั่งสอนประชาชนให้มีคุณธรรม เพื่อจะได้เข้าใจ ในแก่นของพระพุทธศาสนาอย่าง ถ่องแท้ ความสำคัญของไตรภูมิพระร่วงนั้นจะเน้นสั่งสอนว่าให้คนรู้จักทำบุญเพื่อจะได้ขึ้นสวรรค์ และหากทำบาปก็จะได้ตกนรก จูงใจเพื่อจูงใจให้คนนั้นทำความดีละเว้นความชั่ว มีหลักไตรลักษณ์เพื่อในการดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท ให้ทราบว่านิพพานเป็นแก่นสารและจุดมุ่งหมายของสูงสุดของในชีวิต และกล่าวถึงสาเหตุที่ทำให้สัตว์ไปเกิดในนรกก็คือความโลภความโกรธและความหลง ต่อมาเป็นเรื่องคุณค่าของไตรภูมิพระร่วงต่อด้านต่างๆนะครับ ด้านทางด้านวรรณคดีทำให้คนรุ่นหลังรับรู้ในวรรณคดีอันเป็นความคิดของคนโบราณ ทางด้านสังคมสอนให้รู้จักทำบุญ บาปมีเมตตารักษาศีล กำหนดขอบความประพฤติของสังคมให้เกิดความสงบ ด้านวิทยาศาสตร์อธิบายการเกิดมนุษย์ตามหลักวิทยา ด้านศาสนา เป็นหนังสือที่ใช้เสมือนเป็นเครื่องมือในการควบคุมความประพฤติของมนุษย์ ให้ประชาชนประกอบคุณงามความดีโดยใช้วิธีการเปรียบเทียบเรื่องนรกสวรรค์ให้รู้จักพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงคุณค่าในทางด้านปรัชญา ในคุณธรรมของผู้ปกครอง โทษต่างๆของผู้ไร้ศีลธรรมส่งเสริมจริยธรรมกล่าวถึงภูมิจักรวาลตายไปแล้วจะไปอยู่ที่ใดปัจจุบันความคิดเรื่องการทำความดีไปสวรรค์ทำความชั่วไปนรก ได้ฝังรากลึก ไปยังจิตใจในใต้จิตใต้สำนึกของคนไทยทุกคน ต่อมาเรื่องไตรภูมิพระร่วงกับแนวความคิดทางการเมืองนะครับ การสร้างพระราชอำนาจของกษัตริย์นั้น เน้นความเป็นผู้นำที่เป็นธรรมราชามากกว่ากษัตริย์นักรบ ซึ่งกษัตริย์ยึดถือแนวคิดนี้มาโดยตลอดจนถึงปัจจุบัน ความคิดเรื่องธรรมราชานั้นคือความคิดทางการเมืองที่เน้นความคิดความสำคัญของกษัตริย์ที่ใช้ธรรมะในการปกครองประชาชน และเป็นความคิดทางการเมืองหลัก ที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง อย่างเรื่องพระเจ้าจักรพรรดิที่มีสัญลักษณ์คู่พระองค์เป็นรัตนะหรือแก้วเจ็ดประการ มีศักดายิ่งและเกิดบุญญาธิการของพระองค์ อันได้แก่ หนึ่ง จักรแก้ว ก็คือกงจักรนะครับที่เป็นประดับด้วยแก้วเจ็ดประการ สอง ช้างแก้ว ช้างแก้วหรือช้างทรงพระองค์เป็นช้าง ที่มี ตระกูลฉัตรหรือตระกูลโบสถก็ได้ สาม ม้าแก้ว สี่ ดวงแก้วหรือมณีรัตนะ ซึ่งจะกำเนิดบนยอดเขาพิบูลบรรพต ห้า นางแก้ว ก็คือพระมเหสีคู่บุญบารมีของพระเจ้าจักรพรรดิ หก ขุนคลังแก้ว เกิดขึ้นเพราะบุญญาธิการแห่งพระเจ้าจักรพรรดิ กำเนิดมาจากตระกูลร่ำรวยมหาศาล เจ็ด ขุนพลแก้วหรือลูกแก้ว ก็คือพระราชโอรสของพระเจ้าจักรพรรดิ แต่หากพระเจ้าจักรพรรดิสิ้นบุญลง แก้วทั้งเจ็ดประการนี้ก็จะปราศจากอำนาจหรือกลับคืนสู่แหล่งกำเนิดเดิม ทีนี้เราจะมากล่าวถึงหลักธรรมที่กล่าวถึงในไตรภูมิพระร่วงมีดังนี้นะครับ หลักทศพิธราชธรรมก็คือหลักธรรมะของพระมหากษัตริย์สิบประการ อันได้แก่ ศีล ทาน บริจาค ความซื่อตรง ความอ่อนโยน ความเพียร ความไม่โกรธ ความไม่เบียดเบียน ความอดทน และความเที่ยงธรรม เป็นต้นนะครับ สอง จักรวรรดิวัตร สิบสอง ประการ คือพระราชจัญญานุวัตรสำหรับพระเจ้าจักรพรรดิ เป็นหลักธรรมที่ปรากฏในหนังสือไตรภูมิพระร่วง และเป็นหลักธรรมที่ใช้พึงใช้ในการปกครอง สาม ธรรมะที่พระเจ้าจักรพรรดิทรงสั่งสอนท้าวพระยาทั้งหลาย คือธรรมเกี่ยวกับการปกครองที่พระเจ้าจักรพรรดิทรงใช้สั่งสอนท้าวพระยาทั้งหลาย ธรรมนี้จะปรากฏอยู่ในไตรภูมิพระร่วง และเป็นธรรมเฉพาะเจาะจงกว่าทศพิธราชธรรม และกว่าจักรวรรดิสิบสองประการ และน่าจะเป็นธรรมที่พระเจ้าจักรพรรดิทรงใช้ในการดำเนินการปกครอง เพื่อเป็นหลักปกครอง ประเพณีการ การปกครอง เป็นความถูกต้องและเป็นความยุติธรรมของทางการเมือง การสร้างความชอบธรรมทางการเมืองของผู้ปกครอง การที่พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งทรงพระราชนิพนธ์ไตรภูมิพระร่วงขึ้นมานั้น ย่อมมีผลทั้งทางตรงและทางอ้อม สะท้อนให้เห็นว่าการต้องการขยายอาณาเขต การปกครองโดยใช้พระพุทธศาสนาเป็นเครื่องมือ และแสดงภูมิหลังของผู้แต่ง โดยแสดงออกอย่างชัดเจนที่จะแสดงฐานะทางการเมืองของตนว่าเป็นพระราชา เป็นพระปนัดดาของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช สืบเชื้อสายกษัตริย์ มีความสามารถในทางธรรม เป็นผู้รู้ธรรม มีความตั้งใจที่จะให้คำสอนในไตรภูมิพระร่วง มีอิทธิพลแก่ประชาชนทั่วไป อ้างความเชื่อเรื่องพระอริยศรีเมตไตร ซึ่งเป็นความเชื่อที่แพร่หลายอยู่แล้ว การกล่าวถึงบทบาทของพระเจ้าจักรพรรดิ ซึ่งเป็นผู้มีบุญญาธิการมาตั้งแต่เมื่อชาติปางก่อน ในแง่ผู้รู้ทั้งทางธรรมและทางโลก การเป็นผู้มีอำนาจทางการเมือง และการเป็นผู้ทรงธรรมอันประเสริฐ สรุปท้ายบท ไตรภูมิพระร่วง ถือได้ว่าเป็นวรรณคดีที่เก่าแก่ที่สำคัญมากที่สุดเรื่องหนึ่งในสมัยสุโขทัย และเป็นวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเนื้อหาบอกกล่าวถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ทั้งหลายในกามภูมิทั้งสาม คือนรก สวรรค์ และโลกมนุษย์ แต่ก็แอบแฝงไปด้วยหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ซึ่งชี้เห็นถึงบทสรุปของการทำความดี และการทำความชั่วของมนุษย์ว่าเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากมนุษย์ทั้งหมดได้สิ้นอายุขัยตายจากโลกนี้ไปแล้ว นอกจากนี้ไตรภูมิพระร่วงยังมีการสอดแทรกความรู้ทางรัฐศาสตร์ เกี่ยวกับการเมืองการปกครอง ที่จะเน้นไปที่บทบาทของพระเจ้าจักรพรรดิที่ใช้หลักธรรมในการปกครองบ้านเมืองให้สงบสุข ด้วยทศพิธราชธรรมกับจริยวัตร สิบสอง ประการ ซึ่งรัตนะทั้งเจ็ดประการที่เป็นสัญลักษณ์ประจำพระองค์กับอำนาจบารมีของพระเจ้าจักรพรรดิเกิดจากบุญญาธิการของพระองค์เองที่สะสมมาตั้งแต่อดีตชาติ แต่ถ้าหากวันใดที่พระเจ้าจักรพรรดิได้สิ้นบุญวาสนาลงไปแล้ว รัตนะทั้งเจ็ดประการก็จะหมดอำนาจลงหรือกลับไปยังแหล่งกำเนิดเดิมที่จากมา ไตรภูมิพระร่วงยังกล่าวถึงการกำเนิดจักรวาล การกำเนิดโลก กำเนิดสิ่งมีชีวิตอื่นๆ และการสิ้นสุดของจักรวาลทั้งหมด หรือที่เรียกว่าวันสิ้นโลก ตามความเชื่อของคนไทยในสมัยโบราณ และตามหลักการของศาสนาพุทธ ซึ่งสอดคล้องกับหลักวิทยาศาสตร์ ในยุคสมัยใหม่โดยบังเอิญและสอดคล้องกับความเชื่อเรื่องวันสิ้นโลกของศาสนาพราหมณ์ฮินดูและศาสนาคริสต์และอิสลาม กลุ่มผมขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าเนื้อหารายงานของผมในเรื่องไตรภูมิพระร่วงเกี่ยวกับแนวคิดทางหลักการเมือง จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ฟังได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ครับกราบขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ